โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเกมชื่อว่า Exit Only นะครับผมเป็นเกมทางออกเดียว ซึ่งนี่ก็เป็นเกมที่เจอมัน Itch.io อีกแล้วนะครับผมมีปุ่มเปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้ปุ่มเปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีภาษาไทย โอเค ไม่เป็นไร เรามากดเล่นกันเลย โอเค แบบไม่รอช้า โอเค มาแล้ว โอเค เข้าไปในออฟฟิศโอ้บรรยากาศแบบค่อนข้างจะรู้สึกแบบแนว Chilla's Art แล้วก็ Fear to Fathom นะ คือ โอเค มาแล้วนะทุกคน โอเค เฮียตรงนี้ใช่ไหมนั่งทำงานทำงานไงไม่สามารถอ๋อนี่ Enter Tab โอเค พิมพ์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 โอเคพิมพ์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 โปรแกรมนะอันนี้มันเหมือนจะพิมพ์แม่เองนะข้างล่างนี่มันจะยาววะโอเครู้สึกหิวน้ำต้องไปหาอะไรกินดื่มน้ำซะหน่อยหาอะไรดื่มโอ้โหเรานั่งสูงนะตัวนี้สูงแบบกว่าประตูอีกโอเคโอ้คือเขาบอกด้วยนะว่าอยู่น้ำอยู่ตรงไหนก็ข้างดีนะอ๋อน้ำไม่มีน้ำโอเคออกไปข้างนอกไปหาอะไรกินค่อนข้างมืดอันนี้ใครเนี่ยคุยไม่ได้ยืนแอกอยู่แล้วร้านโอเคเข้ามาเลยดีกว่าเข้ามาได้ไงต่อเจ้าของร้านปะสวัสดีตอนเย็นคุณต้องการหรือเปล่าน้ำครับอยากได้น้ำโอเคน้ำฟรีขอบคุณมากครับโหน้ำฟรีด้วยทำไมมันแจ่มจังวะไอ้วันนี้คุยได้ยังวันนี้เราแปลกๆมันยืนค่อนข้างจะแปลกอะไรนะพิมพ์เหรอพิมพ์ค้นเว็บโอเคมาแล้วนะครับผมก็งมหาตั้งนานทุกคนโอเคเขียนโค้ดต่อเฮ้ยเราทำอย่างนี้ได้ด้วย เฮ้ยกินน้ำเอาน้ำทูน่า อ่ะอะไรต่อ Check the work ดูงานว่าเรื่องงานอะไร อุ้ยตกใจ อ๋อ เป็นไงบ้าง นี่
ฮะ
ฮะมันบอกว่ามันจะฆ่ากูแล้ว เอากูตายหรือว่าบังคับตายวะ เรียบร้อยบังคับตายทุกคนเกมนี้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ เกมนี้ค่อนข้างเร็วคือแบบจบแล้ว โอ้โหอันนี้ก็อยู่ในเกมที่2นะครับผมเกมที่แล้วมัน ค่อนข้างจบเร็วผมก็เลยเอาเกมที่2มานะครับผมกับเกม The Pit Stop นะครับผมมันจะเป็นเกมเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันนะครับไม่ดูมา ก็เจอไปที่ itch.io เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้เลย เราเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดมาเราก็อยู่ในปั๊มน้ำมันเลย ฉันลืมเลยวิธีการทำงานนี้ ฉันเดาว่าแค่รอลูกค้ามา น่าจะแปลถูกนะ เกมนี้รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างจะ อะไรนะ คนหาย โอเค ไม่มี โอ้มีโรงจอดรถด้วยทุกคน เดี๋ยวขอเดินสำรวจกันนะว่ามีอะไรบ้าง เกมนี้เดินค่อนข้างเร็วแต่หันเมาส์ค่อนข้างช้า เฮ้ย อะไร ไม่มีลูกค้ามาว่ะ Hello there ฉันขอเติมน้ำมัน40 40ดอลลาร์ โอเคขอบคุณมาก เราต้อง 40นะฮะไป เติมน้ำมันจากข้างนอกหัวใจน้ำมัน นะฮะ เออสหาย เดี๋ยวเข้าไปในร้านเหมือนเดิมนะคือ เฮ้ยลูกค้ามาแล้วทุกคน ฮะ Surprise you open so late บอกว่าเรามาช้านะ ฮะ อ่าฮะต่อไปเติมน้ำมันสีเขียวพี่แก๊ส รถ สีโคตรจ้าดอะ ดูตรงสีรถพี่แก๊สมันจ้าดจัด ขับแบบล้อไม่ขยับเลยนะทุกคน
Bye, have a great time.
ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาในร้านเหมือนเดิม คุณอยู่ อาฟิล โอเค โอ้ยชัวร์ละ เรียบร้อยเติมเต็มเหมือนกันไม่เป็นไร เอ้ยมาแล้ววะ จะไปยืนรถชนแล้วกันนะ ถึงจะกระโดดเราจะ ถ้าเป็นคนในเกมนี้แม่งกระจกแม่งแบบ เราสามารถช่วยคุณได้ไหมดูคนเดียวหรือเปล่า ใช่มันเถอะในการ20เติมน้ำมัน20ดีเซล เติมน้ำมันดีเซลเฮ้ย นั่นอะไรวะนะโคตรแปลก อ้าวกู เสียตังค์ฟรีเลยเฮีย มึงกลับมาก่อนไอ้สัส เฮียออกไปไม่ได้ด้วยโอ้มีลูกค้าคนใหม่มาว่ะ ทุกคน ไอ้นั่นนะไอ้คนที่ขับเมื่อกี้เราว่าแปลกสุดละ เพราะว่าเดี๋ยวมันมาอีกแน่นอนนะมันอาจจะมาปวดเรา นี่ก็ไม่มีอะไรนะตอนนี้คือแบบคนยังไม่เข้าร้านเลยนะ คือเปิดร้านไม่มีแต่คนมาเติมน้ำมัน คือแบบ ไม่มีใครมาเลยนะ ตอนนี้เงียบมากทุกคน ไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรเลย มีคนมาแล้วว่ะ ไหนอ่ะพี่แกแม่งเดินผลักเลย แล้วพี่แค่ขายดูขายพี่แกดิ เป็นไงบ้างคืนนี้ ก็ดี อ๋อจะมาทำงานต่อจะเข้ากะต่อ ไม่อันนี้กะสอบชั้นฉันชื่อมาร์ค คือครั้งแรกที่มากะนี้ บอสบอกว่า บอสบอก คนเอ้ยบอกว่ามีคนทำงานอยู่ที่นี่ แบบมาสอนฉันมีคนทำงานอยู่ที่นี่แล้วจะมาสอนฉัน ฮะ อยากให้ฉันโทรหาเขาแทนคุณไหมล่ะ โทรบอกบอสให้เขารู้ก่อน ฮะ เดี๋ยวฉันจะไปทำความสะอาดห้องน้ำให้แบบเร็วๆเลยนะ โอเค ก็คือแบบไอ้นี่อยู่มันก็มานะ อยู่แบบพี่แกก็มาจากไหนก็ไม่รู้อะ แล้วคือพี่โอ้โหคือพี่แกจะเข้าไปทำรูปขาพี่แกดิ ไม่ โคตรแปลก ปล่อยพี่แกทำความสะอาดห้องน้ำไปแล้วกันนะ เพราะว่าพี่แกจะไม่ตายนะ โอ้ดีเซล60 บาท please เร็วๆหน่อยนะ ได้ป่าวะ บ๊ายบาย แล้วไอ้ห้องน้ำนี่มันเสร็จยังวะเนี่ย เดี๋ยวฮะ อยู่ตรงข้ามคอมพิวเตอร์เหรอ เนี่ย บอส คุณมาเคาะคุณมาโทรหาอะไรฉันตอนนี้เนี่ย คุณก็มาคุณเพิ่งปลุกฉันนะโอเคมาอีเซีย คุณพูดถึงใครนะมา The new hair คุณอยู่กับใครsomething are you something tonight ฮะ เดี๋ยวบ้านกลับไปทำงานได้แล้ว แล้วก็ปล่อยให้ฉันนอนหลับ เจอกันพรุ่งนี้ แต่เขาอยู่ในห้องน้ำนะ เรียบร้อย เรียบร้อยหลับของใครเนี่ย โอ้โห มาถึงสักทีก่อนน้ำมันจะหมด ฉันขอน้ำมัน ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ย จะเปิดประตูปะ ฮะอ๋อ นี่เขาบอกว่า ฉันได้เหมือนจะได้ยินว่าเขาออกมาจากห้องน้ำแล้วฉันควรถามเขา เอาแล้วล่ะมันไปไหนของมันแล้วเนี่ย ห้องน้ำมันสภาพเหมือนเดิมเลยเฮีย เอ้ย เรียบร้อย โอ้โหมันคลานใส่กูตายเลย โอ้จบแล้วนะครับผม โอ้โห ไอจริงเกมค่อนข้างดีนะครับผมจะสรุปทั้งสองเกมเลยเกมที่แล้วคือมันตัดเกมจบนี่คือมันเด้งผมออกเลยนะ เออสำหรับเกมที่แล้วเนี่ยผมพูดตรงว่าเกมจบค่อนข้างไวเลยแล้วก็ งงเออคืออยู่มันจะฆ่ากูมันก็ฆ่าเลยนะ แล้วคือแบบไม่มีต่อด้วยบอกแค่ออกข่าวนะครับผมส่วนเกมนี้เนี่ย มันก็ได้อยู่นะครับผมสำหรับผมนะมันก็ได้อยู่เลยคือมันไม่ได้แย่นะครับผมอ่ะโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมเออก็จบกันไปแล้วสำหรับสองเกมนะครับผมเออก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ผม ก็จริงๆผม ไม่คิดว่า เกมมันจะเร็วนะครับผมเออเราคิดว่ามันจะนานกว่านี้แต่ไม่เป็นไร นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผม ชอบไหมครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกัน